อ่ะครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ขอมาพบผมนะครับช่อง YouTube คิงปากกังมุงนะครับ ไอ้คลิปนี้เรามาอยู่กันที่บริษัท ไชน่าแมชชีนนะครับ สาขาทุ่งสงนะครับ จัดจำหน่าย เครื่องจักรทำถนนนะครับ XCMG แหมคลิปนี้ก็มีรถไอจมหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครเล็ก แมคโครใหญ่รถบดนะครับ รถบดรถเกรดเดอร์ นะครับ รถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ สิบสาม ตันนะครับ มีให้เลือกนะครับ สาขาทุ่งสงนะครับผม เดี๋ยวปาเดินชมนะครับ ปาเดินชมรถนะครับว่ามีรถ รถขุดขนาดไหนบ้างรถอะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็เป็น XCMG นะครับ สองหนึ่งห้า ซี นะครับ XCMG เป็นรถขุดขนาด ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งนะครับ ไอ้หนุ่ม ตีนะครับ จากแดนแผ่นดินใหญ่ วันนี้เราก็มาลองรถขุดนะครับ มาลองรถขุด XCMG เปอร์ไว้นะครับ รุ่น Limited คลิปนี้พามารับชมนะครับ รับชมดูนะครับ มีรถให้เลือกหลากหลายนะครับ เนี่ยครับ นี่เป็น XCMG นะครับ เอ็ก อี หนึ่งสาม ห้า บี รถขุดขนาด สิบสาม ตันครึ่งนะครับ เป็นรถขุดจาก แดนแผ่นดินใหญ่นะครับ ใจปั๊ม เค สาม วี นะครับรุ่นนี้ เค สาม วี นะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับรถ อ่า XCMG นี่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี นะปุ้งกีนี่ ไม่แน่ใจนะว่ากี่คิวนะปุ้งกี น่าจะ หนึ่งจุดสองคิวได้นะปุ้งกี ตัวนี้นะครับ เนี่ยมีรถบด แล้วก็มี เอ็ก อี เจ็ดสิบห้า ดี เอ นะครับ เนี่ย เป็นรถขุดขนาดเจ็ดตันครึ่งนะครับ นะครับ ไว้ รุ่นนี้นี่เหมาะไว้คีบไม้นะครับ ไว้คีบไม้ แล้วขุดแดนนะครับ ตักดินเสกล้อนี่สุดยอดนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวพาไปดูครับ XCMG สองหนึ่งห้า ซี นะปุ้งกีนี่หนึ่งคิว
ปกติมันจะเป็นกากบาทจะโยนแต่แต่มันติดย่างมันจะตกมาแต่ถ้ามันเตะปุ๊บ
ครับปุ้งกีน่าจะหนึ่งจุดสองคิวนะครับ หนึ่งจุดสามนะครับ แหม่สรุปนะเป็นหนึ่งจุดสองคิวนะปุ้งกี แหม่สุดยอดครับปุ้งกีใหญ่มาก เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ XCMG สาขาทุ่งสงนะครับ หรือว่าบริษัทไชน่าแมชชีนประเทศไทยนะครับผม คันนี้นี่เป็นรุ่น บุ้งกีใหญ่นะครับ เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี นะครับ บุ้งกีหนึ่งจุดสองครับ ตักในเร้าใจเลยนะครับทรงลึกนะครับ แล้วกว้างนะครับห้าฟัน ก็วันนี้เรามาเจอเรามาชมนะครับมาชมรถขุด